ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้จะพาเปิดเครยอนชินจังนะครับผมซื้อมา2ห่อนะครับกินไปแล้ว1ห่อนะครับแต่ยังไม่ได้ลุ้นการ์ดนะครับตอนนี้ยังไม่ได้แกะนะครับมา เรามาแกะการ์ดกันจ้ะ ครับผม นี่ครับผมนี่ลูกอม เตันตันตันชุบโอ้โห5ดาวนะครับผมโอ้เป็นเนเน่จังนะครับผม มินาโนะทาวไซตามะนะครับ ชิชิบุ กีกองฟอร์นะครับผม หมายเลข138 5ดาวนะครับผมมีเลด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ใบต่อไปนะครับกินไปแล้วรวมแต่ว่ายังไม่ได้เปิดการ์ดนะครับ นะครับผมอุ้ยเห็นดาวเยอะมากนะครับ เป็น5ดาวโอ้โห5ดาวเป็นชิโนสุเกะนะครับผม โกจิ กายะซิตี้ไซตามะนะครับโกจิกายะอิชิโกะทาวนะครับผมเป็นชินจังนะครับกินสตรอเบอรี่จับสตรอเบอรี่อยู่นะครับผมนี่ พี่ชายกับน้องสาวนะครับ rare ทั้งคู่เลยนะครับผมหมายเลข138กับหมายเลข142นะครับผม5ดาวนะครับ rare วิงวับทั้งคู่เลยโอเคนะครับผม ก็คลิปก็มีเท่านี้นะครับลูกอมก็1ซองก็มี7เม็ดนะครับประมาณ7เม็ดนะครับผมโอเคนะครับผม โอเคแล้วคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับมาลงคลิป เกี่ยวกับการ์ดอะไร ฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้งใน TikTok และใน YouTube ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ